เอาไอ้เหี้ยเนี่ย
ปีเตอร์จะเอาอะไรปีเตอร์จะเอาอะไร
ไอ้บีมบีม ใช่บีมปะวะไอ้บีม ใช่บีมปะครับ โหลครับ
ใช่ครับลูกพี่ไม่ใช่ครับ
บีบีมอยู่ไหนครับ
ไม่รู้เลยครับลูกพี่พี่
อ๋อบีมอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่านี่แซมบ้านี่หว่า
น้องเหนื่อยไหมครับ
อะไรนะคะ
เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะไม่
ขนาดโดนหลอกใช้ยังไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
บอกไม่เหนื่อยเลย
ตอนหายใจแล้วเหนื่อยเลย ไอ้บอลไปไหนลองถามแซมบ้าหน่อยว่าบอลไปไหนอะ
ถามพี่น้องนั่นดีกว่า นี่ก็บังคับยากเหลือเกินไอ้เหี้ยเอ้ย ฮัลโหลน้องครับ
ครับ
พี่พี่บอลไปไหนครับพี่บอล
พี่บอลยังไม่มาค่ะ
หลอกใช้ไม่พอไม่เอาน้องอีก เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ น้องๆโดนส้นตีนนะหัวแก๊งทำอะไร น้อยก็เล่นฟีฟ่าไอ้เหี้ยเตะบอลน่ะ
อะไรนะครับ
อ๋อ หัวแก๊งเตะบอลอยู่ครับไม่ตามมาหน่อยเหรอ
มันน่าจะตายโหงตายห่าไปแล้วแบบไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
นี่คือความในใจนะ
ไอ้บอลกันอยู่ไหมเนี่ยไอ้บอลกันอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่แล้วไม่รู้ไปไหนแล้วบอก
ความในใจของคนในแก๊งนะอันนี้นะ
ถามลองถามคนอื่นดิบอส คนนี้อาจจะเป็นความคิดคนเดียวในแก๊งก็ได้
โหลมาเมื่อไหร่อะน้องขายพี่อะ
ให้อยู่แต่ว่า
ฮัลโหลครับ
ไม่ไม่ได้ถามราคาว่า
ไอบอลอยู่ไหนอะครับฮัลโหล
มีคนเสนอมา เจ็ด เอ็ม อะ
พี่บอลไม่มา
เกินไอ้เหี้ย
สูงสุดแล้วอะ เจ็ด เอ็ม
อ๋อไอ้นี่อยู่อมไอบีมอยู่อมไอบีมอยู่ไม่ว่าง ร้องสิ
เอ็มเอาดีป่ะขายดีป่ะ
ฮัลโหลครับบางบอลอยู่ไหนครับบางบอลอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับบางบอลอยู่ป่ะครับ
หรือเปล่า คนขายอะ
ไม่คิดถึงบางบอลกันเหรอครับ
มีใครแบบโพสต์รับอะไรอย่างงี้เลย
อะไรนะครับเสียงเบามากเลยครับ
คิดถึงอยู่เขาบอกคิดถึงอยู่
ไม่ต้องถาม
ไอ้นี่โดนหลอกใช้จนจนโง่ไปแล้ว
อาดัมอยู่ไหนอาดัมอาดัมอาดัม
นี่หน้าทับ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 
ตัวนำตัวนำว่ะ
ฮัลโหลครับเหนื่อยไหมครับโดนบางบอลหลอกใช้
โอ้โห เฮียเฮียพูดนั้นเลยครับเฮีย
ก็แล้วอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเสียงมันแบทจังวะ
เอ่อช่วงนี้กิจกิจกิจมันถูกครับพี่ผมก็ต้องเล่นหน่อย พี่ลุกพี่ลุก
มันทำอะไรของมันวะ
ไม่ไม่รู้สึกอะไรกันหน่อยเหรอครับ
พี่ลุกพี่ลุกพี่ลุกมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเขามาเล้า
อ่ะ
ไม่ได้เล้าอันนี้ทำ
เฮ้ยอันนี้ทำอะไรอ่ะ
ดีนะดำไม่กินมึงยังเรียก
เฮ้ยมันอยู่นะนี่มันอยู่นะนี่ นี่คุยกับเดฟนี่
เฮ้ย
นี่
เอาจริงๆเอา
เอามันอยู่นี่เอา เฮ้ยไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบกูไปดูไปดูดิสหลังบ้านมา
มันอยู่
มันอยู่ไอ้บ๊อบ
เหี้ยแหละไม่ใช่จอมยุทธเอพีเค
เอาเหรอ
ไอ้บ๊อบมันอยู่ในห้องนั่นน่ะดูดิเตะบอลเพลินเลย
เฮ้ย
ในดิสอ่ะเออ
เออเออเออ
เอออยู่จริงนะเอามึงดูดิอ่ะ
แต่ในกลุ่มในกลุ่มพี่ผมเขาทำกาชาไม่ใช่เหรอเขาบอกอ่ะ
โอ้ยเสร็จไปแล้วเสร็จไปนานแล้ว
บอสเห็นเหรอ
กาชาเสร็จตั้งแต่ตั้งแต่สองวันที่แล้ว
เออเสร็จนานแล้วข้ออ้างเตะบอลอยู่นี่แชร์จออยู่นี่
มาเล่นฟีฟ่าอยู่เหรอครับพี่
รออะไรอ่ะ
ความรู้สึกที่เสียไป
ผมมียี่สิบสามคนมาห้าหกวันแล้วครับ
ทำเหี้ยอะไร
ควายมึงมายังเนี่ย
แต่ผมก็สู้ครับ
รู้สึก
อาอาศูนย์ผมไม่รู้สึกว่ามีเลย
เอาไหมเอาไหมเอาปืนไม่ไม่ปืนเอาเปล่าเอาเปล่าเอาดิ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 
เพราะว่าคนอื่นไม่ได้มา
เล่นไม่ปืนว่ะ
เฮ้ยพี่ลูกพี่ลูกพี่ลูกปืนเอา
สรุปโดนเหลี่ยมจ่อย
มาเดไม่ปืน
เอาดิได้ได้มาดิมาดิมาดิ
หมดโดนเขายิงพัง
งอมบิกไอ้เหี้ย
ไปถามความรู้สึกน้องน้องบีมที่โดนอมดีกว่าบอส
มันจะเล่นในอุโมงค์กันเหรอวะเนี่ยอ๋อไม่ยังไม่มา คันนี้น่าจะใช้อุ้มได้เนาะแต่ห้ามบินนะวิ่งอย่างเงี้ย
จังหวะเผยแล้วใครจับมันได้ขึ้นเขาทีแม่งอย่างกับอย่างกับเฮียเฮียกับทุกคันอ่ะไม่ต้องเหินอ่ะ นี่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 
เฮ้ยกระดึบกระดึบเฮ้ยในอุโมงค์ด้วยแล้วกูจะดูยังไงเนี่ย
ขับเข้าไปดู
เข้าเข้าไปจอดรอรอเลยไปวัดแล้วก็ยืนไอ้จอดแค่นี้นิ่งไปอ่ะ
เขาไม่ใช้ปืนนี่
เขาเข้าไปรอก่อน
ฮัลโหลครับน้องบีมอยู่ไหนครับน้องบีมอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหลครับน้องบีมอยู่ไหนครับ ฮัลโหลครับโฮปน้องบีมอยู่ไหนครับ
ตรงนี้ไม่มีหูไม่ได้หูมา
ว่าไงครับพี่ชาย
นี่มาแล้วมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตอนบังบอลอมให้
ฮะอะไรนะพี่บ๊อบ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนบังบอลอมให้
มันมีเสียงบอลดังอะรู้สึกอะไรนะพี่
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนที่บังบอลอมให้ครับ
อมให้อะไรพี่ ไม่มีนะ
แล้วแล้ว แล้วน้องบีมรู้สึกยังไงบ้างครับที่บังบอลเนี่ยอยู่อยู่แซมบ้าแต่ว่าไปมิจัด meeting แต่กับโฮปไม่ ไม่สนใจแยแสแซมบ้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ไม่ใช่ครับก็คนรู้จักกันนะครับเขาว่าไปสังสรรค์อะไรกันอย่างไง
พี่บอลรู้สึกดี เหมือนคนทิ้งแก๊ง
โอ้โห
ใช่เหรอ
ฮัลโหลเอายังอ่ะมันจะไฟยังเนี่ย
ขอขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ขอโทษขอโทษ
พี่
เราเราไป
พี่ขอเข้าไปดูกลางอุโมงค์นะพี่ขอเข้าไปดูกลางอุโมงค์นะ
ได้พี่ขับ
ไม่เล่นปืนใช่ไหม
บอลบอลซิ่งเลย
ได้ครับ
ไปเลยไปเลย
ไปแช่แม่เลย
มันดูดีด้านะมันชอบใจนะไอ้บอลสงสัย
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
อุ้ยรับคนเข้าเอ็มจีฮะบอสอ่ะ
ด่ามันด่ามันไม่ได้ด่าบอส
ไอ้ทมีอาการที่อะไร
ไม่ด่ามันทำไม
ก็ไอ้เอาทำไมก็ไอ้บีมันอ้วนเอา
เออเออ
ก็ด่าตอนไหนก็ไม่ด่ามันทำไม
ไม่แล้วมึงขำขึ้นมาเหมือนมึงขำสะใจกูอ่ะเป็นไร
ใช่ ต้องใส่เจบอสไม่ได้
ไม่บ๊อบมันไม่อ้วนแล้วมันออกกำลังกายแล้วตอนเนี้ย เหลือห้าสิบโลแล้วไอ้เหี้ย
ผอมกว่ามึงอีก
อัปเดตหน่อย
เหลือแต่น้ำหนักกระดูก
เพิ่งขึ้นไปสิบกว่าโลจริงเนี่ย รู้สึกเอาลงยากมากเลย
บอกเข้าไปตรงกลางสิครับมาจอดดูตรงนี้มันดูได้เนี่ย
กูไม่เอาไปเกะกะเขาดู
ไม่เกะกะ
บอสไม่มีปืนไม่มีปืน
ไม่เขาไม่เล่นปืน
กูเชียร์ฟังไหนดี
ไม่ไปอยู่ตรงกลางกับบอสแล้วก็ดู
โฮปโฮปโฮ
โฮปผมว่าโฮปกินว่ะ ยี่สิบสามคนเองซัมบ้าซัมบ้า
มันจังหวะมันบัมมาดิมันเข้าไปโดนบัมมาดิเชื่อกูดิตรงนี้แน่
ไม่โดนไม่โดน
รออยู่บนฟ้านะบอส
มันไม่ปืน
รออยู่บนฟ้าบอสรออยู่บนฟ้ากลางอุโมงค์เขาไม่เล่นปืน
น่าพออ่ะ
อันนี้ ใครเก่งครับงั้นน่ะ
ผมเองผมเองขอต้องก่อน
ผมขับไม่เป็น
เฮียกูว่า
ในชีวิตอย่างสวยอะบอส
กูว่ากิ้งเป็นขนุนอะเอ้ยเยส
ไม่กิ้งหรอก
ว่าแซดอะ อะไรวะมันให้ทำอะไรเท่าไหร่อ่ะ
แต่มันนับสล็อตประมูลไม่หรอบอสไอชีวิตคันเนี้ย
มามา
ชีวิตแท้ได้แจ๊สมา
แต่รถสวยอยู่นะบอสที่บอสขายอะ โอเซีย
หมูเด้งนะ
ไม่ใช่รถโอเซียอีซูซู
ก็นั่นแหละหมูเด้งกูเรียกว่าหมูเด้ง
เหรอสวยอยู่นะบอส
มันอ้วน
แต่บอสไม่ใช้งานเหรอ
โอ้ยเหี้ยขับแต่เทสลาไว้ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยระวังนะเหมือนมีโจร
คนนึง
ก็มันลงไฟปุ๊บมันกวาดหมดอ่ะ
ไม่กวาด
รู้แค่มีคนโดน
รอดูดิ
คนโดนตรงไหนอ่ะ
ถ้าเขาจะชนกันปุ๊บผมก็แค่ทำอย่างนี้ปุ๊บ
โจรมีไม่กี่แก๊งหรอกไอ้เหี้ยถ้าเจอคือกระทืบ
เนี่ยค้างไว้เนี่ยจบ
แต่รอบที่แล้วเจอแก๊งเล็ก
แต่แต่คำว่าหลีกหลีกอูดวิตินี่ไวรัลอยู่นะ
ของมัน
แก๊งไหนแบบ กลางหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกหลีกอูดกัน
ว่าจอดลงดูดีกว่าบ๊อบจอดนิ่งๆสักมุมหนึ่งแล้วก็ดูเฉย
รอดบอลรอดรอด
รอดเชื่อดิเอ้าทำไมไม่เชื่อใจกันแต่ก่อนเชื่อทุกอย่างเป็นไรไปแล้วอ่ะโดน
ไม่มันเขาไฟกันเราไปชนเขามันมันมันเสียมารยาทจอดนิ่งๆเถอะ เนี่ยเนี่ยซ้ายมุมขวาเนี่ยนิ่งๆอ่ะจอด
นิ่งนิ่งอ่ะอันนี้นิ่งอ่ะ
มันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยบังหมดเลยเนี่ย จอดตรงพื้นอ่ะนิ่งๆอ่ะเออตรงไหนก็ได้เออค่ะเออจบจบตรงนี้แหละเออจบเออหยุดจอดเออแค่นี้จบอืม
สักพักแม่งไปเล่นกันอีกเลนหนึ่ง
เราวิ่งดูเลยเส้นใหญ่
เฮ้ยไม่ใช่มันไปชนกันอีกฝั่งแล้วเหรอวะ
ตอนยัดทำไมอยู่
เล่นหมูเมื่อกี้
มูลด้านหลังก็มีเนี่ยปลายหมูก็มี
มันจะเล่นทำไมแคบๆวะไอ้เหี้ยอึดอัด
ใช่พี่เดานะคือตอนนี้แซมบ้ากำลังทำแผนอยู่ ใช้เรียกแผนดึงเวลารอคนเข้า ส่วนโฮปกำลังแบบคิดอยู่ว่าจะเล่นยังไง
บอสคิดว่าถ้าสมถ้าสมมติว่าแซมบ้าคนไปแล้วมันแพ้บอสคิดว่ากูหยิดไหมกูหยิดกับเดิมอีก คนที่สามคนอ่ะ
เล่นกี่ใบวะ
ร้อย
อืมประมาณ
เห็นเห็นเขาบอกว่าโอ้มีแข่งเรื่องไฟตรงนะ
ผมเล่นแปดสิบเหรอ
เฮ้ยแต่ก่อนมันกดไฟหน้าแล้วไอ้กวางมันจะหายไปไหมเหรอวะใช่ปะ
น่าบักเนาะไม่อะไม่คือไม่เป็นรอยมันเนี่ย โอ้วันไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ออกไปถามนี่เอาตั้งรอกันแล้วไม่นานเกินรอวะ
เป็นงานนานบ้างคิม
ลงมาว่ะ เนี่ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบอืมอืม อืม โดนด่านะ
ไปแล้วอุโมงค์ ไปก่อนดีกว่าว่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
เออเลยแม่งแม่งไอ้เหี้ย
เอาไหนบอกไม่เล่นปืนนะกูเห็นมันคัดยางกันแล้ว
เหลี่ยมไง โดนเหลี่ยม
เข้าไปไหมบอสมันเริ่มดันไปแล้วอะ
รอ ยืนดูแถวนี้ก็ได้สสักโซเมา
คุณมีโอตกนะ
ลงแล้ว ฟังอีพีแล้ว รถเขาอะ
ปึ๊บ สีสีสูตรไม่ใกล้เคียงกันจัด ไปถ้าแค่ไปดูลำบากใช่ไหม บ๊อบทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอาสิบมาว่ะเยสบังบอลว่ะเฮ้ยมาว่ะ น่าจะใช้เมนูเอ็นมินวาร์ปมานะอย่างเงี้ยไว้จัด เฮ้ยมาว่ะอาสิบมาว่ะ ใครบอกไม่รักแก๊งมานะเนี่ย พระเอกมาฮีโร่ แจ็คกี้ เอ็กซ์ ทู นี่โดนเนี่ย หน่อยโดนดิอ่ะติดมาดิ ปวดนะปวดคือหลังบ้านนะ
บอสเรื่องอะไรครับบอส
นี่โจรโดนจับแล้วมัน
เอาไปทำไมวะ
ซูซูป้าอยู่หลังบ้านนะ
เอาไปทำไรเลขกูอะแบ็ค
เป็นให้ครับบอสค่าสปริงที่บอสบอกขายแก๊งครับ อันหนึ่ง
หนึ่งสามสี่สองมุ้ยบอกนี่กูลืมแล้วนะไอ้เหี้ย
ขอซื้อสปริงหน่อยไอ้นี่หน่อยดิ
นะครับบอสสิบสี่ล้าน
ยิงเร็วอ่ะยิงเร็วอ่ะ ยิงเร็วหน่อยดิ
หาเข้าแก๊งยังอ่ะ
โอ้แล้วนะครับบอสสิบสี่ล้าน
เฮ้ยเข้าแก๊งแล้วเหรอดี
นะครับพี่บาสพี่บาส
บอสตอนแรกผมได้ยินว่าไม่เล่นปืนกันไม่ออกปะผมเห็นยิงกันปุ้งป้างเลย
ๆมันเหลี่ยม
เรียบร้อยแต่บ้าน จบแล้วบอส
โดนเนี้ย เฮ้ยบางบอลมาเยอะ โดนยิงเป็นหมาเลย เฮ้ยอุ้ย yes เจ้ เอาเลยจ้ะคือไง ไม้สิงว่าดูโดนไม้สิงดิ กูออกก่อนเอามา เอาชนนะชนนะเรือน ควายโดนลุมไหมควายโดนลุมดูควายโดนลุม ไอ้บ๊อบ
ยังไงยังไงยังไง
เออนี่ไงโดนน้องรักตีดิอืมสวย
ไม่ใครเล่าดูศพหน่อยมึงยิงไงพี่บินนี่
เออเรียกนี้กูจะโตแล้วกูจะโตแล้ว อ้าว ไอ้ว่ะมึง
อย่าปล้นนะอย่าปล้นนะอย่า
ง่ายเกินว่ะยังไม่ง่ายเกินว่ะ
เที่ยวขึ้นไม่ได้
ผมก็ขึ้นไม่ได้
บ๊อบมึงขับดิ บ๊อบ ขึ้นไม่ได้เหรอ
มาชนให้บอส
ไม่ต้อง
เอาไงทิ้งหรืออุ้มบอส
ลองอ่ะ
บอสขับฮอเป็นไหมบอส บอสขับฮอเป็นไหมบอส
พี่ขับให้หน่อยดิเทลกินข้าวมึง
ขับครั้งแรกนะลองกัน
เป็นมั้ง
ผมก็ลองนะไม่เคยขับเลย ก็ตอนแรกบอส
เหมือน มันรักขึ้น control อืม
โอเค